You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้พวกผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่ในค่ายโบอิ้ง168นะครับจัดไปครับจัดหนักจัดเต็มด้วยทุน 1,000 บาทกับไทยไฮโลหรือไฮโลไทยนะครับ โอเคครับมาครับ เตรียมตัวไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับทุน 1,000 นะครับ ปรับ bet 50ครับใส่ไปเลยครับยัดไปที่ต่ำนะครับ อย่าไปรอช้าครับยัดไปเลยครับ อะไรที่ว่ามันจะเป็นเลขต่ำๆแล้วใส่ไปเลยครับ จัดไปไม่ยั้งครับ ทุกจุด50นะครับโอ้โห500ครับ ใส่ไปครับเต็งต่าง300เลยไปมาลุ้นติดคูณ10 3มัน4 2 2อุ้ย
2
ได้อยู่ครับ
2
อุ้ยบวกมาเท่าไหร่ครับบวกมาเท่าไหร่
4
บวกมา500เลยนะครับโอ้ยสวยงามครับ จัดไปครับ1,500ครับบวกมา500นะครับ แจ่มแมวครับพี่น้อง พี่น้องแมวมาแล้วมา จัดไป มาลุ้นตาต่อไปครับ ปับปับปับเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยต่ำครับเลขต่ำต่ำใส่ไปครับ มาลุ้นกัน ของต่ำต่ำ มันจะดันให้สูงไหมครับ มาใส่ไปที่6ด้วยครับ6เอี่ยว3เอี่ยว4เอี่ยวอะไรไปใส่ไปเลยครับที่เป็น6มาเปิดมา ไว้เปิดมาอุ้ยตีคูณ10ครับ6มาแล้ว6 4เอี่ยวโอ้ยสวยครับโดนครับ
1 4
3 ไม้ครับ3ไม้ครับคูณ5ทั้งหมดด้วยครับบวกมา2แล้วครับเป็น1,700นะครับ
6
แจมครับแจมก็พอได้ครับก็พอได้ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆรอครับตาต่อไปมาลุ้นกันนะครับ มาใส่ยังไงดีครับ ใส่ยังไงดีปรับเบ็ดสักหน่อย100เลยนะครับ มาต่ำเหมือนเดิมใส่ไปเหมือนเดิมเลย อย่าไปรอครับใส่ไปครับ100ครับจะติดอะไรดีครับติดอะไรไว้สักหน่อยไหม ติดไปที่6เหมือนเดิมนะครับมา ยอดเงินไม่พอใส่ไปที่ต่ำแค่หมดเลยมา ครับติดคูณ10อุ้ยเอี่ยวมาแล้ว ปั๊บปั๊บ4 2เอี่ยว
1
สวยงามครับโอ้
2 4
จัดมาวัยรุ่นบวกมาเท่าไหรครับอุ้ย4,000นะครับ ได้มา4,000นะครับบวกมา2,300นะครับเมื่อกี้ สวยงามตามท้องเรื่องครับอย่างนี้มันก็หวานหมูสิครับ จะเอายังไงครับจะต่อหรือจะพอครับ ยังไงเดียว ข้าวมันกำลังสวยเลยนะครับทุกคนโอเค งั้นเราจะต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่าไปถอยครับอย่าไปถอยของแบบนี้สู้ต่อไปครับ ไปไปใส่ไปเลยครับเหมือนเดิมครับ อย่าไปหนีครับถ้าข้าวไฮโลแบบนี้อย่าไปหนี ตามไปเหมือนเดิมเลย ใส่ไปใส่ไปใส่ไป แค่เต็มตักอุ้ยติดคูณ10 4ตัวปั๊บอุ้ย
1
สวยงามมา
3 4
บวกเท่าไหร่ บวก 3,000 นะครับโอเคครับสวยงามครับแบบนี้งั้นเราควรพอครับแบบนี้โอเคครับครับขอบคุณครับ